จุดสาม นะครับ ตอนนี้สินค้ามาแล้ว อันนี้เราก็เอาออกจาก กล่องเลยนะครับ เพื่อมาเช็คให้คุณลูกค้าดูนะครับ โอเค เราจะจะอธิบายในส่วนแรกก่อนนะครับ ก็เป็นส่วนของการ ดึงขึ้นแล้วก็เก็บลงนะครับ อ่า เราจะดูลักษณะ อันนี้นะครับ เขาจะเป็นเหมือนตัว A มีหางยาวๆนะครับ โอเค การเวลาเราดึงขึ้นนะครับ เราดึงให้ ให้ตัว A พ้นก็พอหางไม่ต้องขึ้นนะครับ เขาจะช่วยค้ำเป็นชั้นๆอย่างนี้ให้ เดี๋ยวลองขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่เราดึงขึ้นนะครับ ต่อไปวิธีเก็บลงนะครับ เราดึงให้หางเขาพ้นขึ้นมานะครับ อ่า แล้วค่อยๆปล่อย มันก็จะลงได้เรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้กรณีเก็บลงนะครับ ใช้งานแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็ วิธีประกอบนะครับ สังเกตง่ายๆก็เอา ด้านที่เป็นสีแดงนะครับ อยู่ด้านบน แล้วก็อยู่ด้านในด้วยนะครับ ก็จะมีสองขานะครับ สองฝั่ง ถ้ายืดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สีแดงมีหน้าที่ สีแดงมีหน้าที่เอาไว้ใส่ที่เหยียบนะครับ คานตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นชิ้นนี้ ชิ้นนี้นะครับ อันนี้จะเป็นด้านบน อันนี้ด้านล่าง เราสามารถขึ้นจากด้านล่างได้นะครับ แล้วก็เปิดตรงนี้ อ่า แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของ ตรงนี้นะครับ ไอ้ท่อนสองอันนี้ อยู่ตรงนี้นะครับ ลูกค้า อยู่ตรงนี้นะครับ สองฝั่ง ฝั่งละหนึ่งชิ้นนะครับ ส่วนสีเหลืองๆนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยที่ติดสติกเกอร์สีเขียวหกชิ้น ม่วงสอง แล้วก็ดำสี่นะครับ สีดำก็จะมีหน้าที่ ทำเป็นตัว X อย่างนี้นะครับ สีเขียวก็จะแบ่ง สีเขียวนี้จะใช้กับด้านในนะครับ สีเขียวก็จะมีด้านบน หนึ่ง หนึ่ง สอง นี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เป็นด้านใน ส่วนสีม่วงสองอันจะเป็นของขอบด้านนอกนี่นะครับ สองข้าง เป็นด้านบนสุดของด้านนอกนะครับ สองข้าง